องใหม่ฝากชื่อธิดาเอาไว้เสียเสียวใจ รับไปดูปอยโคปอนคิดฮอดปอดได้เด้อคิดฮอดสาวหมอลำคนจน จะกล่อมแฟนให้คลายมองมนโชคดีทุกคน เจอแฟนจ๋า แฟน
ปิดการขาย Power Amp Sound Standard ของแท้นะครับในรุ่น CA9 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าโอนมาเรียบร้อยนะครับ ส่งไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับนี่เลยนะครับไส้ในแน่นๆนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ พัดลมระบายความร้อน 2 ตัวทำงานปกติทุกตัวนะครับ capacitor ยังสวยๆอยู่เลยนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับ ใน volume ในช่องที่ 1 นะครับไม่มีของมีแคกนะครับ ช่องที่ 2 นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเวลาเปิดปิด เปิดปิดนะครับ จะมีไฟ S S T Y นะครับนี่จะโชว์นะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กไฟนะครับ เปิดขึ้นนะครับ ไฟ Protect ทำงานนะครับรอรันเครื่องนิดนึงโอเคมาแล้วครับทดสอบในช่องที่1นะครับนี่คือช่องที่ 1 นะครับ
สาวธิดาชื่อนี้ที่แฟนเคยโชว์ไปลูกศิษย์คุณพ่อกำนน
ช่องที่ 2
โชว์เรือไปฝากไปขอบคุณอีกครั้ง แรงเชียร์และก็กำลังใจ
โอเค ใช้งานปกติทั้ง 2 ช่องนะครับ ไม่มีเสียงจี่เสียงฮัมนะครับ
เสียงนายกับโป แฟนแฟนหากแม้นว่ามีน้องใหม่ ฝากชื่อธิดาเอาไว้เสียเสียวใจ รับไปดูไปโคปอนคิดฮอดแน่เด้อคิดฮอดสาวหมอลำ